พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณบีสวัสดีค่ะ
เบิร์ดบีสุดท้ายแล้วนะบีอายุเท่าไหร่จ๊ะ
33ครับ
คุณบี 33
บีตะโกนด่าคุณเอ็มทำไมว่าเขาพี่เขาไม่เห็นคิวมั้ง <laughs> คนละสาย
ไม่ใช่ไม่ใช่บีไม่ได้สั่งส้มตำคนละเออ
บีไม่ได้กินส้มตำ
บีวันนี้มีอะไรจ๊ะ
คือแบบอยากถามพี่ๆว่าแบบเหมือนคือถ้าเรารู้สึกอย่างว่าแบบคือเพื่อนเราอะจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแฟนเราโดยที่ทางนั้นที่เราบอกว่าเราไม่โอเคอะคือแบบพวกพี่จะรู้สึกยังไงอะครับ
บอกเพื่อนแล้วใช่ไหมว่าไม่โอเค
บอกเพื่อนเราครับผม
แล้วยังจะไปอีกเหรอ
ไม่แล้วมันเหตุผลอะไรที่
เพราะเรารู้สึกว่าเขาชอบแฟนเราอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องบอกว่าคือเขาเป็นทั้งกลุ่มครับกลุ่มเพื่อนเลยก็คือต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าปีคือจากปีที่แล้วครับ
ครับ
คือแฟนเก่าผมมาเลิกมาประมาณปีกว่าแล้วแต่ทีเนี้ยเหมือนช่วงปีที่แล้วครับช่วงก่อนที่จะเลิกกันอ่ะแฟนเก่าผมอ่ะเขาก็มีเหมือนเตรียมจัดทริปไปเที่ยวต่างจังหวัดในวันเกิดเขาอะครับแต่ทีนี้เหมือนเราแบบเรามาเลิกกันก่อนพอดีก็เลยแบบคิดว่าเอ้ยคงไม่ได้ไปกันแล้ว
ค่ะ
แต่สุดท้ายเหมือนตอนนั้นก็คือแฟนเก่าผมอ่ะเขาก็มีติดต่อหลังไมค์ไปหาเพื่อนนะครับเพื่อที่
กี่คนฮะเพื่อนนี่กี่คน
หลายคนเลยครับประมาณ6 7 8คนนะครับ
อ่าหนึ่ง
อ๋อโอเค
คือเขาเป็นแก๊งเดียวกันด้วยถูกไหมเป็นเพื่อนเพื่อนในกลุ่มด้วย
เดี๋ยวนะ อ่า แล้วก็เป็นแฟนเก่าด้วยนะ
เป็นแฟนเราที่เราพามารู้จักเพื่อนเราครับ
แต่เป็นแฟนเก่านะ
แต่
แฟนเก่าแฟนเก่า
ใช่ แต่ว่าปีที่แล้วยังคบกันอยู่แต่ว่าตอนนี้เลิกแล้ว
ก็คือคุณบีอ่ะไม่อยากให้เพื่อนยุ่งกับแฟนเก่าแล้วถูกไหม
ถ้าเป็นในปัจจุบันอะคือแบบไม่อยากให้เพื่อนไปยุ่งกับแฟนเก่าแล้ว
อ่า
เออแต่ว่าเขายังจะไปด้วยกันอีกเพราะเขานัดกันไว้แล้ว
ปีที่แล้วเขาได้ไปครับผมมาให้เขาไป
โอเค
ค่ะ
เขาเพื่อนมาขอแต่ปีพอหลังจากวันเกิดปีที่แล้วอะผมก็บอกเพื่อนว่าแบบขอแบบไม่ให้เพื่อนติดต่อกับแฟนเก่าผมแล้วได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ขอแฟนเก่าผมด้วยว่าแบบไม่ให้ติดต่อกับเพื่อนแล้วได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไร
ไหม ก็คือเหมือนช่วงนั้นเหมือนผมมีคนคุยใหม่เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเพื่อนเพื่อนผมก็ยังแบบยังพูดถึงเขาอยู่อะก็เลยรู้สึกว่า
ให้แฟนให้คนคุยใหม่ฟังเหรอคะ
เหมือนพูดเมาส์กันอะแล้วต่อหน้าคนคุยใหม่ผมด้วยอะไรเงี้ย
อืมโอเค
ก็เลยบอกพวกเขาว่าแบบขอให้เลิกติดต่อกันได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาสนิทกันไหมเพื่อนเรากับแฟนเก่าเรานะตอนนี้
คือถ้าในช่วงนั้นอะผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่แฟนเก่าผมอะกำลังแบบปรับตัวที่จะมาสนิทกับเพื่อนผมพอดีจังหวะก่อนที่จะเลิกกันนะครับ
ไม่แต่ตอนนี้คุณบีบอกว่าเขา
มัน
ไม่
จะไปเที่ยวด้วยกันอีกแสดงว่าตอนเนี้ยเขายังสนิทกันสิใช่ไหมคะ
แสดงว่าเขาสนิทกันสิ
ใช่ผมก็เลยเหมือนเพิ่งมารู้ว่าแบบเขามีไปคุยลับหลังอะไรกันแล้วคือหลังจากผมเลิกกันอ่ะผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขามีไปคุยอะไรกัน
ซึ่งทางแก๊งเหรอคะจำนวนกี่คนคะเนี่ยที่สนิทกับ
ใช่ครับใช่ครับ
แฟนเก่าบีห้าหกคนที่บอก
ใช่ครับ
อ่า
แล้วเหมือน พอมาปีเนี้ยเขาก็มีชวนกันไปเที่ยวอีกแล้ว
แปลว่าเขาถูกคอกันในการไปเที่ยว
ใช่ ถูกคอมากเลยแหละ
เออถูกคอมากถ้าถึงเที่ยวด้วยกัน
ใช่
แล้วเราเลิกกับเขาไม่ดีใช่ไหม
ถ้าก็เป็นเรื่องไม่ดีอยู่ครับ
ไม่มีฝั่งเราหรือฝั่งเขาฝั่งแฟนเก่าคะ
ฝั่ง เขาครับ
ฝั่งเขา
ฝั่งแฟน
เอ้ยแสดงว่าเพื่อน
ใช่ครับ
เพื่อนไม่แคร์เลยเหรอสิ่งที่ทำไว้กับเพื่อนเราเพื่อนใครฮะเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> เพื่อนผม
เขา
เป็นเพื่อนบีก่อนถูกไหมแล้วก็เขามาทีหลัง
ใช่ครับ ใช่แฟนเก่า
บีบอกได้ไหมเรื่องไม่ดีคือ
เออแปลก
เขานอกใจหรือว่าอะไร
ยังไงใช่เออถ้าเขานอกใจแล้วเพื่อนบียังสนิทกับเขาก็แปลกนะ
คือก็เหมือนเขาก็มีคุยกับคนอื่นนะครับ
ก็คือเลิกกันเพราะนอกใจถูกไหม
อ่าน่าจะใช่ครับ
แต่เพื่อน
อ่ะเฮ้ยมันน่าจะใช่ไม่ได้น่าจะใช่ไม่ได้
เอา มันเลิกกันเพราะอะไรอ่ะ
มัน มันแค่ใช่ไม่ใช่
คือผมเห็นว่าเขาอะมีแชทคุยกับคนอื่น
ค่ะ
หลายคนผมแล้วผมรับไม่ได้ผมก็เลยเลิกประมาณนี้ครับแต่ไม่
อ่ะก็คือนอกใจ
อ่า
แต่เออซึ่งเพื่อนคุณบีเนี่ยคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเพื่อนกับแฟนเก่าคุณบีคนเนี้ยในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะด่าไหมว่าเอ้าทำไมเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่ได้คือในช่วงที่เลิกกันอ่ะผมไม่ได้บอกเหตุผลว่าเลิกเพราะอะไรแต่ผมมารับรู้ทีหลังว่าช่วงเขามีนัดไปเจอกันกับแฟนเก่าผม
อืม
แล้วแฟนเก่าผมอ่ะเป็นคนนัดเป็นคนเล่าให้เขาให้พวกเพื่อนผมฟังเองว่าเขาทำอะไรกับผม
อืม
เล่าแล้วอ่ะ
เล่าตรงไหมเขาเล่า
ผม
เราเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ตรงไหม เออที่เขาเล่าให้เพื่อนเราฟังอ่ะรับรู้ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมเราได้เช็คไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเล่าว่าอะไรแต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนแค่บอกว่าเล่าให้ฟังหมด
อ่ะ อ่ะ
หมดละ
ใช่ครับ
มันเพื่อนสนิทกันปะวะ
เออแปลกๆเหมือนเขาสนิทฝั่งนู้นมากกว่าเลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่า <laughs> เออเพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนพี่ถูกแฟนนอกใจ
อ่าฮะ
อืม
พอพี่รับรู้พี่ก็จะต้องเออมึงเลิกกับมันน่ะดีแล้ว
เออ
เออหรือไม่กูไม่คิดว่ามันเป็นคนแบบนี้เลยคือมันต้องมี
ใช่
เออ
การแสดงความเห็นกันแต่นี่แค่มาเล่าว่าเออเขาเล่าให้ฟังหมดแล้วนะ
แล้วยิ่งถ้าเกิดเขาเล่าอ่ะเราต้องถามว่ามันเล่ามึงว่าอะไร
เล่าว่าอะไร
ใช่
มันเล่าว่าอะไร
เล่า
เออ
มันเลิก
ว่าอะไร
มันตรงไหมมัน
กูว่าอะไร
เออ
ต้องเช็คว่าตรงไหมอะไรอย่างเงี้ย
เธอก็ไม่เช็คด้วย
เออ
เหมือนโดยพื้นฐานผมอะเป็นคนที่แบบคือผมก็ไม่ได้ไปโกรธไปเกลียดแฟนเก่าครับที่ทำแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ว่าเออก็คุณทำแบบนี้แล้วเรารับไม่ได้ก็เลิกกันก็จบแค่นี้เหมือนเราไม่ได้ไปแบบไปคุยเอามันอะไรเงี้ยครับ
อ้าว
อืม
ประมาณ
ถ้าคุณรู้สึกว่าเออไม่อะไรแล้วทำไมถึงต้อง
มันจะต้องไปห้ามไม่ให้เขาคบกันต่อ
เออแล้วห้ามเขาทำไมอ่ะ
ถ้าเออ
ก็คือเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราเคยขอไว้ว่าแบบคุณไม่ติดต่อกันได้ไหมอะไรเงี้ย
เพราะอะไรอ่ะมันเจ็บแค้นใจหรือว่ามันยังไง
แต่
มันแปลกๆไหมมันเหมือนกับเราเองไหมที่รับไม่
คือตอน
ก็ตาม
ได้ว่ามัน
ผมเคยบอกไปครับว่าแบบเขาเหมือนช่วงที่ผมมีคนคุยใหม่พอดี
อืม
ก็เลยขอไว้แต่พอทีเนี้ยเขามาชวนกันปีนี้คือเขาก็ไปคุยกันลับหลังเขาไม่ได้มาเหมือนไม่ได้มาบอกผมว่ามีการชวนไปอะไรนะอะไรเงี้ย
ประเด็นตอนนี้เหมือนเพื่อนบีไม่เอาบีเลยอะ
ผม
<laughs> นึกออกไหม
ใช่
เหมือนเพื่อนบีไม่ได้เออไม่ได้
สถานการณ์มันแปลกตรงนี้แหละ ไม่ได้แคร์บีเท่าไหร่
ใช่
อืม
ยิ่งถ้าคุยกันลับหลังอีกแสดงว่าเพื่อนบีอะมีอะไรกันแล้วนะหมายถึงว่าถึงยังคบกับเพื่อนคนนี้เออคบกับแฟนเก่าบีคนนี้อยู่อย่างสนิทขนาดเนี้ยถ้าสำหรับพี่ดูสถานการณ์ตอนเนี้ย
เหมือนเขาเป็นเพื่อนฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
ใช่เหมือนเขา
ใช่
เป็นเพื่อนฝั่งนู้นแล้วซึ่งพี่ก็เลยไม่รู้เลยว่าเขาเล่าอะไรกันฟังนึกออกไหม
อืม
นั่นแหละครับผมก็เหมือนได้มารู้ที่หลังครับว่าเขามีไปชวนกันไปเที่ยวอีกแล้วผมก็เลยบอกเพื่อนว่าคือถ้าคุณ ยังแบบคือถึงแม้ผมจะบอกว่าไม่อยากให้พวกคุณติดต่อกันอะแต่ถ้าในตอนเนี้ยผมโอเคนะถ้าแบบคุณยังจะคุยกันหรือพวกคุณยังจะคุยกันหรือยังไปเจอกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบคือถ้ายังไปถึงขนาดไปเที่ยวต่างจังหวัดกันคือแบบเรารู้สึกเรายังรับไม่ได้อะครับ
โอเคอ่ะ
คำถามอันนี้คืออะไร
คือ
ถ้าเราบอกเพื่อนแล้วอะครับว่าเราแบบไม่โอเคครับ
อือหือ
แต่ว่าไม่โอเคที่เขาจะไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันนะครับ
อือหือ
แต่เขาก็ยังไปคุยกันลับหลังอยู่ดีว่าแบบจะไปเที่ยวกัน
อืม
อืม
โดยที่ไม่มาถามอะไรเราเลยว่าเราโอเคไหมหรือเราขอไปได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าแบบถ้าเป็นพวกพี่อะครับจะรู้สึกยังไงถ้าโดนเพื่อนเพื่อนทำแบบเนี้ย
อืม อ่ะโอเค
อืม
ถามใครก่อนครับ
มีสองคำถามได้ไหมครับ
อ่าได้ครับอีกคำถามคือ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนจริงๆมันมีอีกมันมีล่าสุดอะครับคือผมได้ไปคุยกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็มีเพื่อนบางส่วนครับที่บอกว่าจะไม่ไปแต่เราก็มารู้อีกทีหลังอะครับว่าแบบเขาพวกเขาก็ไม่ได้พอใจเท่าไหร่ที่เขาจะไม่ได้ไปก็คือเหมือนเขามองว่าเรายึดติดเราไม่ปล่อยวางครับ
อ่าโอเคอันนี้ให้ถามว่าพวกพี่มองยังไงกับเรื่องนี้ถูก
อันนี้เพื่อน คน
อ่า
ไหม
เพื่อนกันนานขนาดไหนแล้วคะ
ใช่
เป็นเพื่อนที่ไหนเนี่ยที่เรียกกันพวกคุณพวกคุณเนี่ย
แก๊งเนี้ยเออเป็นเพื่อนที่ไหน เพื่อนค่ะเออ
มันเป็นเพื่อนหลายๆแบบรู้จักกันมาแบบหลายๆทอดครับแต่ว่าก็รู้จักกันมาแล้วประมาณอย่างนานสุดก็เป็น10 ปีอะครับ
เพื่อนอันนี้เพื่อนเที่ยวหรือเพื่อนจริงๆคะ
5ปี
เพื่อนเพื่อนแบบ
เพื่อนเพื่อนจริงๆเลยครับเพื่อนที่แบบอยู่
เพื่อนเป็นกลุ่ม
ที่มันเหมือนกับว่าเป็นแฟนของเพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนของแฟนเพื่อนแล้วก็มาแบบมารวมกลุ่มกันอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเค
แล้วก็เป็นเพื่อนเราอีกทีหนึ่งก็มีอะไรเงี้ยครับรวม
มีเพื่อนมัธยมมีเพื่อนมหาลัยอะไรอย่างงี้ไหมฮะอยู่ในนี้
มีเพื่อนที่ทำงานเก่ามีเพื่อนที่มหาลัยก็มีครับ
อ่าโอเคปนปน
ใช่
มาจากทุกที่ทุกทางมารวมตัวกัน
ครับใช่ใช่ครับ
โอเคโอเค
แล้วมีใครที่แบบกูทีมมึงเลยบีกูไม่มีทางไปกับมันแน่นอนอย่างเงี้ยมีไหม
มีครับมีคนหนึ่ง
คนหนึ่ง
อืม
แบบที่เขาเข้าใจเราว่าแบบเขาว่าเรารู้สึกยังไงอะ
อืม
เหมือนเขาเป็นสายให้เราได้แหละเหมือนเขามีแฟนเขาอะอยู่ในทีมที่ไป
อืม
อืม
แฟนเพื่อนเราอยู่ในทีมที่ไปแล้วเขาก็เหมือนคอยบอกเราว่าเอ้ยเขามีอัปเดตกันประมาณนี้แล้วนะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้เรื่อง
โอเค โอเค
อืม
อ่ะถามใครก่อนครับ
พี่เผือกก็ได้ครับ
ถ้าเป็นพี่จะรู้สึกยังไงที่เพื่อนไปกับแฟนเก่าเราโดยไม่บอกเราเลยก็แปลกก็รู้สึกแปลกว่าเอ๊ะเพื่อนกูอะไรกับกูวะเนี่ยตอนเนี้ย เออแต่ว่าพี่จะไม่ไปอะไรกับพวกเขาเลยแล้วจะนั่งพิจารณาตัวเองว่าอ้าวเพื่อนกูปะเนี่ยซึ่งเท่าที่ฟังความสัมพันธ์ของกลุ่มนี้มันไม่ได้ว่าเป็นเพื่อนใครเป็นพิเศษทุกคนกระจัดกระจายและมารวมตัวกันด้วยสถานะแตกต่างกันมันไม่ใช่ว่าแก๊งนี้เป็นเพื่อนมหาลัยเรา แล้วไอ้แฟนใหม่เรามาจากไหนไม่รู้
อืม
อยู่ดีมาเอาเพื่อนเราไปทั้งกลุ่มเลยไม่ใช่บางคนเป็นเพื่อนมหาลัยบางคนเป็นเพื่อนทำงานบางคนเป็นเพื่อนเป็นแฟนของเพื่อนมารวมตัวกันเพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกทำอะไรในสิ่งที่เขาต้องการทำโดยที่ไม่ได้มีความเป็นเพื่อนมาเกี่ยวข้องไงหมายถึงว่าตัดไปเลยว่าบีจะเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้เขาอยากไปเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวมันไม่ใช่กลุ่มเพื่อนที่โอ้ยนี่เพื่อนรักเราเลยแก๊งเนี้ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานเพราะฉะนั้นพี่ว่าหนึ่งพี่เริ่มรู้สึกไม่แปลกแล้วที่เขาจะเลือกไปกับแฟนเก่าบีเพราะว่าถ้าวัดความสนิทแล้วทั้งกลุ่มก้อนนั้นก็อาจจะไม่ได้สนิทกับบี
อืม อืม
มากเท่าหรือจะมากกว่าแฟนเก่าบีมากมายแค่ไหนเขาแค่รู้สึกว่าอาจจะเที่ยวกับคนนี้แล้วก็สนุกดีเราก็ไม่ได้ผิดอะไรเลิกกันแล้วก็ควรเลิกกันแล้วเด็ก
อ่าใช่ใช่ครับเหมือนคือว่าพวกเขาก็บอกแหละว่าเขาแบบมองแฟนเก่าผมอะครับเป็นเพื่อนเป็นพี่คนหนึ่งก็แค่แบบก็แค่จะไปเที่ยวกับเพื่อนกับพี่แค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนความรู้สึกผมอะครับก็ไม่ได้ติด
หมายถึงว่า ใช่ เพราะ โอเคโอเคเข้าใจเพราะว่าความสัมพันธ์ในกลุ่มอ่ะมันมีอดีตแฟนของเพื่อนของอะไรอยู่ในนั้นด้วยถูกไหมมีไหมคู่ที่เขาเลิกกันไปแล้วหรือว่าเคยเป็นแฟนแต่ยังอยู่ในกลุ่มอ่ะ
มอง ยังไม่มีเลยครับไม่มีเลย
เลิกแล้วหายหมด
เหมือนไม่ยังไม่มีใครแบบเลิกกันเลยครับในกลุ่มมีแค่ผมนี่แหละ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าบีรู้สึกไม่โอเคมันถูกอยู่แล้วที่บีต้องเอาตัวเองออกจากตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าจะไปไม่รู้นะถ้าเป็นพี่พี่ไม่เลือกที่จะบอกทั้งกลุ่มว่ามึงห้ามไปกับแฟนเก่ากูนะพี่ไม่ทำเด็ดขาดเลยรู้ป่ะ สิ่งที่พี่จะทำคือมึงไปกันเลยไม่เป็นไรไปเที่ยวกันเลยกูแค่ไม่ไปทริปเดียวว่าจังหวะดีๆหรืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้กูยังไม่พร้อมแต่มึงไปกันเลยไม่ต้องห่วงกูพี่จะเลือกทำแบบนี้เพราะฉะนั้นข้อ2เพื่อนมองว่าบียึดติดไม่ปล่อยวางจริงไหมพี่ก็คงรู้สึกว่าก็เขาก็มีสิทธิ์คิดแบบนั้นใครไม่โอเคไปจัดการกับตัวเองในเมื่อที่เหลืออีกกี่คนฮะ
6-7 คนครับ
ถ้าอีก 6-7 คนเขาโอเคที่จะไปและเราเป็นคนที่มีปัญหาอยู่หนึ่งถ้าเป็นพี่พี่จะจัดการตัวเองออกไปเขาจะไปเที่ยวกันทริปนี้อะไรก็ไปเราจะมาจัดอีกทริปที่มีแค่ 2-3 คนที่พร้อมจะไปกับเราโดยไม่มีแฟนเก่าอีกทริปหนึ่งก็ว่ากันแต่ในเมื่อทริปนี้เขาโอเคกันแล้วเราเนี่ยที่ไม่โอเคพี่จะจัดการตัวเองพี่จะไม่มีวันไปบอกคนทั้งกลุ่มว่าขอได้ไหมอย่าเพิ่งไปกับแฟนเก่าพี่ไม่เอาอ่ะไม่ทำอ่ะไม่รู้นะอันนี้ทางพี่พี่อาจจะเป็นคนแบบปากหนักด้วยอ่ะ
ครับ
ไม่กล้าที่จะไปห้ามใครขนาดนั้นนะพี่ห้ามใจตัวเองดีกว่าเราไม่พร้อมกูก็ไม่ไปก็ได้แล้วก็ไปเที่ยวกันที่อื่นหรือว่ากิจกรรมอื่นก็ได้นี่หว่าอย่างเงี้ยไอ้ทริปนี้ก็ช่างมันอ่ะ
ครับ
พี่จะเลือกทำแบบนี้อ่ะโอเคใครต่อครับ
ที่พี่เติ้ลก็ได้ครับ
ครับ
เหมือนจะไม่ซับซ้อนแต่พอฟังแล้วมันสำหรับพี่อะมันดูซับซ้อน
อืม
พี่จะไม่มองช็อตที่ว่าทำไมเขายังไปกับแฟนเก่าเราอยู่นะ
อืม
แต่พี่อาจจะมองว่าพอคุณบีเล่ามาว่ามันจากกันด้วยไม่ดีแล้วเหมือนที่คุณบีพูดว่าผู้ชายคนนั้นเหมือนคุยมีคนอื่นอะ
เขาบอกว่าอะไร
เอ้ยโทษทีเออขอโทษคือ <laughs> ถามก่อนเขาเช็คก่อนคุณบีอันนี้เป็นความสัมพันธ์ชายชายป่ะคะ
ใช่ครับ
โอเคหมายถึงว่า
มันคือความสัมพันธ์อะชายชายอะมันจะเป็นเพื่อนแบบวงกว้างอย่างมึงเข้าใจไหมสังคม
คือ คือเนี่ยกำลังจะถามเลยว่า
ใช่เพื่อนของเพื่อนเพื่อนของอะไร
อืม มันสังคมเพื่อนมันจะ
พี่ถึงถามว่าเนี้ยมันคือเป็นเพื่อนไปเที่ยวกันหรือเปล่าเพราะถ้าเพื่อนที่แบบเหมือนมาเพื่อมาเจอกันเพื่อไปเที่ยวมันเป็นไปได้ว่าเขาสนิท
กว้าง อืม
อืม
สนมกับคนนั้นมากกว่าคุณบีอีก นะตอนเนี้ย
อืม
คือจริงๆเหมือน
แบบมัน อืมค่ะ
แฟนเก่าผมอะครับเขา คือเขาว่าไปเที่ยวหมายถึงว่าแบบเที่ยวผับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออไม่ใช่เพื่อนที่
นึกออกไหม
เราคุยหรือปรึกษาทุกๆเรื่อง
ใช่มันเหมือนแบบเป็นเพื่อนแบบไปเที่ยวกันมี
เพื่อน hang out
เพื่อนร่วมงาน
นักกิจกรรมแล้วก็อ่ะ
เพื่อน hang out
คนนี้ไปชวนคนนี้มาคนนี้เอาแฟนมาคนนี้เอาแฟนมาถ้าอย่างเงี้ยพี่เข้าใจได้
อืม
ว่าก็เขาไม่ได้แคร์คุณบีไงหมายถึงว่าคุณบีจะทะเลาะอะไรกับคนเขาไม่แคร์เขาก็รู้สึกว่าแฟนเก่าคุณบีดีกับพวกเขาเขาแค่นั้น
ใช่ เออ ใช่
พี่ถึงถามคุณบีละเอียดเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนสนิทสำหรับพี่
อืม
คือถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วรู้สึกว่าแล้วรู้ว่าเพื่อนกูโดนอีกคนนึงนอกใจแบบไม่ดีเขาก็จะไม่มาคบส่วนใหญ่ที่
อืม
ใช่
เห็นจะไม่ยุ่งเลยเพราะว่าก็ต้องเลือกเพื่อนกูเป็นหลัก
ใช่
ใช่
อืม
โดยที่เราไม่ต้องพูดด้วยซ้ำ
อืม
เขาจะเฟดกันออกเองเลยแล้วไอ้แฟนเก่าเราก็จะเฟดเองโดยมารยาทเลยว่า
อืม
กูเฮี้ยกับเพื่อนมึงนะ
อืม
อืมอืม
มันจะแต่ทีเนี้ยพอบีเริ่มอธิบายเรื่อยๆแล้วก็เลยพี่ก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อเขาไม่ได้สนิทกับบีหรอกซึ่งถามว่าถ้าพี่จะรู้สึกยังไงพี่ก็โกรธได้แต่ก็ต้องทำใจเพราะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับบีเขาไม่ได้ให้บีเป็นเพื่อนที่สนิทจนถึงว่าเขาจะต้องเกรงใจว่าเขาจะไปเที่ยวกับแฟนเก่าบี
อืม
บีคือแค่สังคมอะ
อืม
สำหรับพี่นะถ้าฟังนะตอนนี้นะซึ่งถามว่าเพื่อนมองว่าเรายึดติดไม่ปล่อยวางไหมก็เขาก็มีสิทธิ์มองแบบนั้นเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าทำไมอ่ะก็กูจะคบกับคนนี้ต่อคือกูไม่มีเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ไงกูไม่สนิทกับมึงไงการที่แฟนเก่ามึงที่ไม่ดีกับมึงมาคบกับกูไม่ได้เป็นสิ่งที่กูจะต้องรับผิดชอบความรู้สึกมึงเพราะฉะนั้นมึงจะมายึดติดทำไมในเมื่อเหมือนเราให้ค่ากันไม่เหมือนกันน่ะตอนนี้ที่ฟังอยู่นะเรารู้สึกว่าบีอ่ะรู้สึกว่าคิดว่าเขาอ่ะคือเพื่อนที่สนิทที่จะต้องแคร์ความรู้สึกแต่ฝั่งพวกเขาอ่ะซึ่งเยอะมากเลยนะเขาไม่ได้เห็นคุณบีเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะตอบคุณบีอีกอันหนึ่งคือคุณบีต้องทบทวนความสัมพันธ์ตัวเองใหม่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกกับพวกเขากับที่เขารู้สึกกับคุณบีอ่ะมันตรงกันหรือเปล่าเราคือเพื่อนใน category เดียวกันหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าคนละมุมมองมันก็ไม่มีทางตรงกัน
คือถ้าเพื่อนนัดรวมตัวเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้แคร์อะไรเออถูกไหม
ใช่เขาก็เห็นว่าสมมติเขาก็เห็นว่า
ใครมีปัญหาก็ off ไปดิ
ใช่คุณบีเป็นแค่เพื่อนอีกเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนในกลุ่มเขาแค่นั้นก็ได้
อืม
ซึ่งอาจไปเที่ยวด้วยกันได้อะคุณบีก็เป็นคนดีไม่มีอะไรแต่อยู่ๆจะมาห้ามไม่ให้ไปเที่ยวกับอีกคนหนึ่งที่เขารู้จักมาแล้วอย่ามายุ่งอย่างเงี้ยเขาก็มีสิทธิ์
แล้วเขาไปไหนกันนะต่างประเทศอะไรเงี้ยนะ
ต่างจังหวัดปะ
ในจังหวัดครับ
ต่างจังหวัด
นัดเวลามีทริปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
แล้วซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกถูกป่ะเขาเคยไปมาก่อนหน้า
อืม
ใช
นี้แล้วโดยที่ไม่มีบีถูกไหม
่
อันนั้นบีให้ไปรอบแรกอ่ะ
ซึ่งจริงๆให้ไม่ให้พี่ว่าเขาก็ไม่แคร์ด้วย
อันนั้นเขามา
อืม
อ่ะพี่หอม
ถ้าเป็นเพื่อนสนิทพี่มึงไม่มีสิทธิ์ไปกับแฟนเก่าค่ะ
อืม อืม
ส่วนพุทธเลียนที่พยายามเดาว่าสังคมเกย์เขาต้องไปมีอะไรกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อืม
ไม่เสมอไปอะไรไม่รู้อย่าคอมเมนต์แบบนั้น
อ่าฮะ
เอาเท่าที่ข้อมูลเราได้มา ถ้าเป็นพี่ไม่ happy กับอีเพื่อนเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องคบเหมือนกัน
อืม
คือบีมีความสุขกับการที่จะคบเพื่อนเหล่านี้ไหมล่ะถ้ารู้สึกมึงไปแฟนเก่าแล้วกูไม่โอเคบีมีสิทธิ์ไม่โอเคเหมือนกันกูไม่คบก็ได้แต่ถ้าเป็นเพื่อนสนิทอ่ะมันจะไม่ไปเที่ยวกับแฟนเก่าเราหรอก
อืม ใช่
มันจะแคร์เรา
ใช่เพื่อนสนิทอ่ะ
แม้ว่ามันจะรักเขาขนาดไหนก็ตามมันจะแคร์เรากว่ามันจะไปพู่ดให้เขาเข้าใจว่าเอ้ยห่างกันเถอะเรา
ใช
อาจจะเป็นไอ้หนึ่งคนนั้นน่ะที่บีบอกว่า เขาไม่ไปอ่ะ
เขา อ่า
หนึ่งคนนั้นน่ะก็อาจจะเป็นเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
เพราะว่าเพื่อนคนนี้รู้ใช่ไหมล่ะว่าอีแฟนเก่ามันนอกใจ
อ่า
ก็คิดว่ารู้ครับ
คิดว่ารู้ เราเวลาเรามีเพื่อนเราปรึกษาปัญหาหัวใจไหม
มันทำไม เราไม่ได้เล่าเหรอหรือไงไอ้คิดว่ารู้นี่คือเพราะอะไรอะ
ไม่แน่ใจว่าเล่าไหมเพราะบางทีมันก็อย่างผมไม่ได้แบบเป็นคนชอบระบายด้วยแหละเหมือนชอบจัดการตัวเองอะครับ
ก็นี่ไงเลยต้องจัดการตัวเองออกมาจากกรุ๊ปไลน์แล้วเนี่ย
แต่ว่าอย่าพยายามเรียกร้องความสำคัญจากคนที่ไม่ได้สนิทขนาดนั้นอะมึงไม่ไปเที่ยวกับแฟนเก่าเราได้ไหมคือมันเป็นการเรียกร้องความสำคัญอะ
อืม
แล้วพอเขาไปเราก็รู้สึกเฟลว่าอ้าวกูไม่สำคัญหรอ
เหมือนผมบอกเขาว่าแบบผมไม่โอเคเฉยๆแต่เขาแบบคือถ้าเขาอยากจะไปอะอย่างน้อยก็แบบมาคุยกันหน่อยว่าแบบเออตกลงจะไปนะอะไรเงี้ยก็คือผมก็ยังอาจคิดว่าตัวเองอาจจะยอมให้ไปได้ครับแค่เขามาคุย
คือวันนี้ที่บีไม่พอใจคือสิ่งที่เขาทำลับหลัง
แต่
ทำลับหลังไปคุยกันลับหลัง
เรา ซึ่งมีสิทธินะคือการไปรวมตัวเอ้ยมึงอย่าบอกอีบีนะ
ไม่มา
อืม
เป็นพี่พี่ก็ไม่โอเค
อืม
มึงไปกันไม่ต้องบอกอีหอมอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะแปลว่ากูไม่ใช่ทีมมึงนะ
แต่นั้นอ่ะคือบีต้องกลับไปทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างบีกับเพื่อนกลุ่มนี้
ซึ่ง กลุ่มนี้อาจจะแบบก็กูก็ไม่ได้ทีมบีบีแต่ไหนแต่ไรแล้วกูก็คือเอาง่ายสังคมเก้งมันกว้างนะในมันกว้างหมายความว่าเราจะเจอกันมันเป็นเพื่อนของเพื่อนมันจะเป็นสังคมที่ดึงกันเข้ามาดึงกันเข้ามาแต่ไอคนสนิทกับเราอ่ะมันกี่คนแล้วบีไม่จำเป็นจะต้องแคร์ทุกคนบนโลก
เออไม่ได้
อืม
เราอยู่กับใครแล้วมีความสุขอยู่กับคนคนนั้น
อืม
อยู่กับอีเพื่อนที่แบบเฮ้ยกูอยู่ทีมมึงนะกูไม่ไปเที่ยวกับอีแฟนเก่ามึงเราอยู่คนนี้เรา happy ก็อยู่คนนี้ไปไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน 6-7 คน
หรือมีบีเพื่อนกลุ่มอื่นอีกไหม
ก็มีครับ
แล้วเขาดีไหมล่ะแก๊งพวกนั้นน่ะ
แต่เหมือนว่ากลุ่มเนี้ยเหมือนกับว่าเราเอาจริงๆก็เหมือนผูกพันกันมานานอยู่เหมือนกันนะครับแบบก็เจอกันไปอะไรกินข้าวกันไปเที่ยวห้องเพื่อนกันอะไรเงี้ย
อืม
ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันมาหลายครั้งอะไรเงี้ยครับ
มันไม่ถึงจุดที่เปิดใจอ่ะ
อืม
อืม
บี คือเลิกกับแฟนเพราะอะไรอ่ะบียังไม่ได้เปิดหรือเล่าให้พวกเขาฟังเลยแปลว่าบีก็ไม่ได้ไว้ใจเขาขนาด 100% ที่จะคุยเรื่องส่วนตัว
นั่นดิ
จริงๆเหมือนที่ไม่เล่าเพราะว่าส่วนหนึ่งคือแฟนเก่าผมขอไว้ด้วยแล้วว่าแบบไม่ให้บอกพวกเขาได้ไหมอะไรเงี้ย
แต่ว่าแฟนเก่าเล่าเองนะ
<laughs>
อ่าแปลก
มันย้อนแย้งนะบีนะ
แปลกไหม
เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะอยากบอกด้วยตัวเขาเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
แล้ว
ซึ่งบอกด้วยตัวเขาเองบอกแบบไหนอีก
อ่าบอกแบบไหนใช่ไหม
เออบอกแบบไหนอีกบอกแบบฝั่งไหนเล่าเรื่องอีกบีนึกออกใช่ไหม
แล้วถ้าเพื่อนสนิทกันจะถามว่าอ้าวมึงเลิกกันเพราะอะไรอ่ะ
คน ใช่
มันจะมีโมเมนต์เนี้ย
อืม
ครับผม
อืมเพราะฉะนั้นเอาถ้าอย่างนั้นถ้าเพื่อนกลุ่มนี้เขาไม่ได้ก็แสดงว่ามันมี something wrong แล้วล่ะเขาเลือกที่จะไม่บอกเราเอานี้เอาพื้นฐานไม่มองไกลเลยนะ
อีแฟนเก่าไปเที่ยวแล้วสนุกอ่ะอย่างนี้
เหมือนพี่ว่าฟังดูนะมันเป็นเพื่อนกลุ่ม hang out นะบีเท่าที่ฟังนะไปกินข้าวกันไปเที่ยวกันหลายครั้งมันคือเพื่อนกลุ่ม
เออ
hang out นะมันไม่ได้เป็นเพื่อนนึกออกใช่ไหม
อืม ไม่ใช่แบบ
อย่างเราสามคนเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนร่วมงาน
สนิทแบบ ใช่
อ่า
เราไม่สนิทถึงขนาดเติ้ลเดี๋ยวนี้ไปนอนบ้านเติ้ลนะ
อ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่โมเมนต์นะ
ไม่ได้ว่าถ้ามีปัญหาชีวิตจะไม่โทรหาพี่หอมไม่ใช่
อืม
ไม่ปรึกษากัน
แต่ว่าเนี่ยไม่ได้เกลียดกันนะก็สนิทสนมคุยกัน
ใช่ใช่
อืม
ถูกคอเนี่ยก็พี่แต่อย่างเงี้ยไม่ได้เรียกว่าพี่หอมเป็นเพื่อนสนิทนี่
เป็นเพื่อนกันไหมสนิทกันไหมก็สนิทแต่สนิทระดับหนึ่ง
ใช่อย่างพี่เผือกเนี้ยก็นึกออกใช่ไหม
อืม อ่า
โบกับเผือกก็ไม่เหมือนโบกับเติ้ลเหมือนหรือเผือกกับเติ้ลอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งถ้าวันหนึ่งเผือกจะไปกับแฟนเก่าที่นี่นี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ
อืม
เพราะว่า
มันแล้วแต่ความสัมพันธ์ในคำว่าเพื่อนในกลุ่มนั้นน่ะมันยัง
อืม
ใช่
ไงแต่เขาเลือกที่แน่ๆคือเขาเลือกที่จะไม่บอกเราด้วยเจตนาอะไรไม่รู้นะเขาอาจจะเจตนาดีก็ได้นะ
ไม่อยากทำร้ายความรู้สึก
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้บีมันเสียใจเราไปกันเองนี่แหละอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรก็ถ้าเราไม่โอเคจัดการที่ตัวเรา
อืม อืม
เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเบ
ใช่ใช่
สนุกไหมกับการอยู่กลุ่มนี้
อืม
ถ้าแบบวันนี้ยังไม่อยากคุยกับพวกมึงเดี๋ยวกู leave group ออกไปก่อนแล้วเดี๋ยววันไหนที่แบบว่าอุ้ยไปเที่ยวกันถ้ามันมีจิตใจจะชวนเราอุ้ยทริปนี้สนุกว่ะไปอยากไปก็ไปอยากทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยไม่ต้องยึดติดเลยทั้งนั้น
อืมอืม อืม
33มันก็บางทีมันก็ยังหาเพื่อนที่โอเคอยู่
อย่างนี้แหละ บางทีการเวลามันก็คัดเพื่อนที่มันสุดท้ายมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็แยก
ใช่
สุดท้ายในชีวิตเรา
ย้าย
ใช่
มันจะเหลือเพื่อนไม่กี่คน
ใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเยอะเอาเพื่อนที่มันไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพคนที่เข้าใจเรา
อืม อ่าใช่คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ